ท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุข และความบันเทิงเต็มรูปแบบ กับพระเอกแนวหน้าที่ชอบตกเป็นข่าว เจ้าของบทเพลง คนของใจ ศิลปินผู้มากไปด้วยความสามารถ เอส ปราชญา บัวหลวง
บอกรักเธอ ถ้าเธอรักเธอที่สุดโอ้ใจด้วยรักเป็นสุขไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน วันใดไม่ได้เห็นหน้าเหมือนดังว่าขาดลมหายใจไม่ขอฉันก็จะให้แม้ลมหายใจ ของเธอคนเดียว รักที่สุดรถไฟมาชวนก็คงไม่อยู่เป็นเธอแน่นอนเนื้อคู่บอกให้รู้ไปเลยยอดหญิงหากเรานี้ใจตรงกันคงได้ฝันทุกวันแนบอิง รักแท้ไม่มีวันทิ้งที่สุดจริงๆที่สุดหัวใจ รักตัวเอง รักเขาหรือเปล่า รักเธอไม่เบา ทั้งใจมีให้ รักแท้แน่นอนไม่จรจากไกล ไม่ขอฉันก็จะให้แม้ลมหายใจของเธอคนเดียว บอกว่ารักเธอที่สุดโอ้ใจด้วยรักเป็นสุขไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน หากเรานี้ใจตรงกัน คงได้ฝันมาดัง ยิ่งใดไม่ขอของเกี่ยวรักเธอคนเดียวรักเธอที่สุด ไม่ค่อยจะชินกับโอเท่าไหร่ เอาลงหน่อยนะเอาข้างหลัง สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ค่อยชินเลย รักตัวเอง รักเขาห เปล่า รักเธอไม่เบา ทั้งใจมีให้ รักเธอแน่นอนไม่จรจากไกลไม่ขอฉันก็จะให้แม้ลมหายใจให้เธอคนเดียว หลับตาก็ยังเห็นหน้าแค่อาจบอกว่ารักรักเธอที่สุดโอ้นางรักไม่สะดุดรักเกินจุดอย่าหยุดจริงเชียวมีเธอนั้นคู่กับฉันงดคู่น้ำตาลมาดันคู่เปรี้ยวหญิงใดไม่ขอคงเกี่ยวรักเธอคนเดียวรักเธอที่สุด สวัสดีครับ ไม่ค่อยชินกับหูเท่าไหร่เลยเนี่ย สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมโอ้โหมากันเยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณนะครับคุณจากใจนะครับก็ขอให้ วันนี้นะครับมีความสุขกลับไปเยอะเลยตั้งใจมีเพลงมาร้องให้หลายๆเพลงก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนคลับ น่าจะรู้แล้วมั้งแฟนคลับใครบ้างในวันนี้เยอะ <laughs> เออ อ่ะไหนๆมากันเยอะแล้ว